เคลื่อนไหวของผู้ว่าชัชชาติสิทธิพันธ์นะคะผู้ชมยังคงวิ่งไลฟ์สดในตอนเช้านะคะ
ค่ะ
ทุกวันเลยนะคะที่มีการไลฟ์แล้วก็มีการพูดคุยกับประชาชนนะคะ ระหว่างทางวันนี้ค่ะปรากฏว่าเจอกับปัญหาอีกแล้วนะคะ ปัญหาของกทมค่ะที่ไม่ใช่แค่กล้องดัมมี่นะคะผู้ว่าชัชชาติบอกว่านี่เป็นท่อดัมมี่ค่ะ ที่ระบายน้ำไม่ได้แล้วก็ทำให้น้ำท่วมขังด้วยย่านอารีนะคะ นี่บรรยากาศที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ นี่คือย่านอารีนะคะ เป็นอีกหนึ่งย่านที่ก็มีผู้คนพลุกพล่านนะคะ คุณชัชชาติผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครค่ะไลฟ์สดผ่านเพจ Facebook นะคะตั้งแต่ช่วงเช้า ขณะที่วิ่งจากสวนลุมพินีค่ะ ไปที่สวนรถไฟ ก็ปรากฏว่าย่านอารีเนี่ยแหละค่ะ เข้าไปทักทายกับพนักงานกวาดถนนของกทม นอกจากจะไปพูดถึงเรื่องของการทำงาน ก็ยังบอกให้ระมัดระวังด้วยนะคะ อย่าเดินไปบนถนนอันตราย แต่ว่าจุดที่พีคก็คือช่วงที่ไปสอบถามค่ะว่าน้ำท่วมไหมปรากฏว่าพนักงานกวาดถนนชี้ไปที่จุดน้ำท่วมค่ะ จุดที่ปกติจะท่วมเนี่ยนะคะ
ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม
บอกว่า
น้ำขังรอการระบายนะครับ
นี่เป็นท่อทิพย์ เขาทำถนนแล้วไม่เจาะคืนเราเป็นท่อทิพย์ค่ะ
หน้าตึกพุทธานะครับคุณผู้ชม
คุณชัชชาติก็บอกว่าขอบคุณ พร้อมฝากให้แจ้งปัญหาต่อไปที่สำนักงานเขตด้วยนะคะ ก่อนที่จะหันมาพูดแซวกับผู้ชมทางไลฟ์สดเนี่ยค่ะ บอกว่ากทมนอกจากจะมีกล้องดัมมี่แล้วก็ยังมีท่อดัมมี่ด้วยท่านผู้ชมไปฟังเสียงบรรยากาศช่วงนั้นนะคะ
น้ำท่วมไหมยัง ตรงนี้นะ แล้วทำไงเนี่ย ท่อตันเหรออ๋อท่อทิพย์
ตรงนั้นนะครับคุณผู้ชม
ท่อดัมมี่
น้ำขังรอการระบายนะครับ
อ๋อโอเคหน้าตึกคุณสา
หน้าตึกพุทธานะครับคุณผู้ชม
ทำถนนไม่ได้เจาะคืนเป็นท่อทิพย์ดีมากเลยต้องแจ้งไปด้วยนะ
หน้าปั๊ม
เขาแจ้งที่เขตไปเลย
หน้าปั๊ม
โอเคขอบคุณนะจ๊ะ
หน้าปั๊มอะไรเอ่ย
ค่อยไปนะ
หน้าปั๊มเอสโซ่ครับ
หน้าปั๊มเอสโซนะครับ
ท่อทิพย์
ครับคุณผู้ชมช่วยกัน
คือกรุงเทพนอกจากมีกล้องดัมมี่แล้วยังมีท่อดัมมี่ด้วย
พิมพ์นิดหนึ่ง ท่อดัมมี่นะครับ
หน้าเอ็กซิมแบงค์
เนี่ยแหละค่ะ แล้วก็วิ่งต่อนะคะสำหรับภารกิจของคุณชัชชาติค่ะ ก็ได้วิ่งไปเปิดสนามสร้างสุขนะคะ ที่สวนรถไฟค่ะ ซึ่งจะเป็นสนามจักรยานขาไถสำหรับเด็กแห่งแรกในสวนสาธารณะของกรุงเทพนะคะ ก็เพื่อเป็นการส่งเสริมพัฒนาการเด็กเล็ก แล้วก็ยังใช้เป็นจุดในการพักผ่อนออกกำลังกายสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวค่ะ สรุปวันนี้ค่ะคุณผู้ชมคุณชัชชาติเนี่ยวิ่งไปทั้งหมด 3 สวนนะคะ เริ่มจากสวนลุมพินีเขตปทุมวันนะคะ แล้วก็ผ่านสวนจตุจักรไปจบที่สวนรถไฟ รวมระยะทางก็ประมาณ 14 กิโลเมตร
สวัสดีครับอีกนิดเดียวครับเดี๋ยวก็จบแล้วเดี๋ยวไปดู
วิ่งไป
ค่ะ
จักรยานเด็กกัน
ด้วยมีไลฟ์ มีร้องเพลง ทำงานไปด้วยค่ะ
ส่วนพรุ่งนี้ก็เป็นผู้ว่าสัญจรนะคะ